ไปดูเรื่องของคนงานบ้านคุณแจ๊สชวนชื่นหน่อยซึ่งที่เกิดเรื่องขึ้นประมาณสักปี 62 ที่ผ่านมา จากกรณีของนายพรชัยดีเสืออายุ 35 ปี เป็นคนงานล้างเครื่องจักรที่บ้านของคุณแจ๊สชวนชื่น ตลกชื่อดัง ถูกนายเศรษฐวุฒิหรือเบียร์เนี่ยอายุ 36 ปี เป็นเพื่อนบ้านของคุณแจ๊สฆ่าทุบหัวด้วยกระถางต้นไม้ โดยสาเหตุเนี่ยคาดว่าน่าจะเกิดจากการเคลียร์ปัญหาที่นายเศรษฐวุฒิเนี่ยขับรถชนแล้วก็หนีแต่เจรจากันไม่ลงตัว เหตุเกิดขึ้นที่ซอยนิมิตรใหม่ 14 นะครับ เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร ก็เกิดขึ้นในช่วงกลางดึกคืนวันที่ 13 กรกฎาคม 2562 ที่ผ่านมานั้น ล่าสุดเพจสิทธาเบี้ยบังเกิดนะก็เป็นทนายชื่อดัง เขาโพสต์ข้อความระบุว่าจำคุกตลอดชีวิต คนร้ายทุบหัว คนงานบ้านแจ๊ส วันนี้ที่ศาลอาญามีนบุรีนัดอ่านคำพิพากษาคดีที่นายเศรษฐวุฒิหรือนายเบียร์เนี่ยเป็นจำเลยคดีที่ก่อเหตุฆ่าคนงานบ้านแจ๊สชวนชื่น โดยเอากระถางต้นไม้เนี่ยทุบหัวจนเสียชีวิตครับศาลพิพากษาว่าจำเลยเนี่ยมีความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาจำคุกตลอดชีวิตจำเลยให้การเป็นประโยชน์ลดโทษ1 ใน 3 เหลือ 33 ปี 4 เดือน พกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตจำคุก 2 ปี รับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือ 1 ปี รวมเนี่ย34 ปีกับ 4 เดือนนะแล้วก็ริบอาวุธปืน เพราะฉะนั้นเล่าให้ฟังอย่างนี้ก็เกิดจากอารมณ์ทั้งนั้นแหละ อารมณ์โมโห อารมณ์ที่คุยกันไม่รู้เรื่อง ใจเย็นๆนะฮะนะปัญหามันเกิดจากการพูดคุยแล้วมันถึงจะแก้ปัญหาได้ การแก้ปัญหาที่ดีคือการคุยกันครับ ค่อยๆพูด ค่อยๆจา อย่าไปใช้อารมณ์ครับ อย่าเพิ่งไปใช้อารมณ์นะฮะ ขอบคุณครับ